Vios 1.5e ครับ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว เบาะหนังสีเบจสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ โครงสร้างเดิมแท้ 100%เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ 109,000 โลเท่านั้นนะฮะ รถปี 18 นะครับ ไมล์นี้ถือว่าไมล์ระยะกลางๆเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆ คงสภาพเดิมหมดเลย หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับมาเลยนะฮะ ตาปั๊มโตโยต้าติดอยู่ครบถ้วน สภาพเครื่องยนต์ดีนิ่งกริบแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหา Vios นะฮะ หรือว่ารถราคาถูกๆ ผ่อนประหยัดประหยัดนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยกดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ช่องนี้นะฮะจะเป็นสารานุกรมของ Vios บริษัทเพชรยนต์เลย ผมจะรวม Vios แทบทุกคันในบริษัทไว้ ที่ช่องนี้นะครับ สามารถกดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มๆกันเลยฮะ
Face in your face.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะฮะผมบิวเพชรยนต์มี Vios เข้าใหม่ 1 คันให้ได้รับชมกันนะฮะสีเทาดำนะครับมาแล้วนะสีเทาดำหายากนะครับที่พี่ๆถามหากันนะวันนี้เข้ามาแล้ว 1 คันนะครับที่เป็นตัว Gen 3 นะฮะถ้าเป็น Gen อื่นเนี่ยก็ยังพอมีนะฮะแต่ตัว Gen 3 เนี่ยวันนี้เพชรยนต์มีอยู่คันเดียวเลย ที่เป็น Gen 3 ตัวโฉมสุดท้ายนี้นะฮะเป็น Vios นะฮะ 1.5e ปี 2018 นะครับเลขไมล์น้อยๆนะครับรถเนี่ยสวยๆเดิมๆทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะครับสำหรับคันนี้ตามที่ผมแจ้งไปนะฮะ 1.5e ปี 18 นะครับเลขไมล์คันนี้แสนนิดๆไม่ถึงแสนหมื่นนะฮะแสนนิดๆเองนะครับสำหรับรถปี 18 นะฮะเฉลี่ยแล้ววิ่งมา 5 ปี ปีละประมาณ 20,000 โลนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอย่างดีเลย ถือว่าไม่เยอะเลยเลขไมล์กลางๆนะครับไมล์แสนนิดไม่ถึงแสนหมื่นนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าแสนเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้นะฮะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99 ผ่อนแบบสบายนะ 6 หรือ 7 ปีเนี่ยได้ดอกเบี้ย 2.99 ไปใช้งานเลยนะครับหมดเขตสิ้นเดือนกรกฎานี้เท่านั้นนะครับวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ 18 นะฮะ ยังได้อยู่นะ ยังมีเวลาเหลืออีก 12 วันนะครับ อีก 12-13 วันนะให้ได้ดอกเบี้ยนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจเนี่ยรีบติดต่อมา มันจะทำให้เราผ่อนถูกไปอีกพอสมควรเลยนะ อีกเป็นพันบาทเลยนะต่องวดนะฮะ ต่องวดนะครับ ย้ำว่าต่องวดนะฮะ คันนี้นะครับผ่อนดอกเบี้ย 2.99 ฟรีดาวน์อยู่ที่ 6,500 บาทถ้วนนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า 6,500 เนี่ย รวมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องถามผมเลยว่าน้องมีอะไรอีกไหมนะ มีเพิ่มเติมอะไรอีกไหม 6,500 บาทนี้มีทุกอย่างให้ครบหมด จบเลยที่เดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันรายละเอียดตัวรถนะฮะมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มเลยนะฮะแต่อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยยังไม่มี แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะ จะได้เห็นว่าโครงสร้างด้านหลังเนี่ยมีจมน้ำมีสนิมอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมๆกันนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อน นะครับด้านหน้าโคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าเนี่ยโคมหลักนะฮะเป็นฮาโลเจนนะครับ multi-reflector แบบนี้นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนโคมไฟสวยนะฮะไม่มีการแตกลายงานอะไร มีเหลืองบ้างนะฮะตามอายุการใช้งานด้านตรงปลายนิดหน่อยนะตรงนี้เราขัดได้นะครับเนี่ยตัวกันชนด้านหน้ากับตัวแก้มนะรอยเชื่อมเนี่ยก็แนบสนิทติดกันดีนะครับตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับไม่ใช่สีดำนะดูผ่านกล้องผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆเห็นเป็นสีอะไรนะแต่คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ <coughs> มันจะไม่ออกบอลเงินสว่างๆแบบ2คันนู้นเนาะแล้วมันก็จะไม่ออกดำแบบมืดทึบไปเลยมันจะเป็นเทาดำแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยสำหรับ 1.5 ตัว E นะครับกันชนหน้าเป็น piano black แบบนี้สวยๆงามๆเลขทะเบียนนะครับเลขทะเบียน3ตัวสวยๆเลยนะได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ979นะครับ5กไก่ลจุฬานะฮะ979ได้เลขทะเบียนนี้กันไปใช้งานเลยไม่ต้องคืนป้ายแต่อย่างใดทะเบียน3ตัวสวยๆไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยสภาพด้านหน้าตัวรถเนี่ยงดงามมากๆนะครับพี่ๆที่หา Vios ไว้ใช้งานคันนี้ น่าสนใจนะสีโดนๆนะครับสำหรับพี่ผู้ชายนะที่ไม่ชอบสีหวานแหววไม่ชอบสีสว่างคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเนี่ยก็ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานไปนะครับเป็นอลลอยปัดเงา4รูโรงงานนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับหลังเป็น drum สำหรับ Vios นะฮะหลังยังเป็น drum อยู่นะครับตัวยางนะครับได้เป็นยาง 185/60 R15 มาใช้งานนะครับสำหรับตัวยางเป็นยางปี 21 นะครับนี่ยางปี 21 ดอกยางร่องยางยังมีให้เห็น ยังใช้งานได้อีกปี 2 ปีสำหรับตัวยางนะครับไม่ได้สึกหรออะไรมากมายนะฮะกับรถวิ่งมา กับตัวยางที่วิ่งมา 2 ปีนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะฮะเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยเบ้าโช้คสวยๆไม่ยงไม่เยิ้มนะครับซุ้มล้อเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นกันแบบนี้นะครับไม่มีรอยเชื่อมใหม่อะไรแต่อย่างใดนะครับสวยๆเดิมๆทุกจุดนะฮะแก้มเนี่ยไล่เคาะได้ บางๆแบบนี้เลยเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นแล้วนะฮะก็ถามว่ากันชนด้านหน้าด้านหลังเนี่ยยอมรับเลยว่ามีเก็บงานมาแน่นอนพวกรอยสะเก็ดหินนะฮะพวกรอยสะเก็ดหินต้องมีเก็บงานนะครับ ถ้าบอกว่ารถคันนี้สีเดิม 100% ผมบอกได้เลยว่าโกหกนะฮะรถมือ2ทุกคันเนี่ยมีเก็บสีกันชนด้านหน้าอยู่แล้วนะไม่มากก็น้อยนะครับมาต่อกันนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทาดำนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้ากระจกด้านหน้านะครับกระจกบังลมด้านหน้าเป็นโตโยต้าเดิมแท้นะครับกระจกเดิมแท้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้ได้ฟิล์มแพงด้วยนะฟิล์มลามิน่าเลยนะครับด้านหน้าเป็น 40 รอบคัน 60 นะฮะสำหรับตัวฟิล์มลามิน่าเนี่ยโลโก้ของฟิล์มติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยสบายใจได้นะครับเดิมแท้ทุกจุดทุกบานเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดหมดเลยนะครับ หัวน็อตนะครับเสาบีเดิมๆนะไม่เคยขยับหัวน็อตเสาบีเดิมๆหมดเลยนะครับแผ่นเพจนะฮะเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 18 นะครับแท้ๆนะครับได้รถใหม่ๆไปใช้งานในเรทดอกเบี้ย 2.99 นะครับและนะฮะที่สำคัญนะครับผ่อนแค่ 6,500 นะภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเจ้าของเดิมใส่มาเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว Vios 1.5e ปกติเราจะเห็นเป็นเบาะผ้าใช่ไหมฮะคันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะหนังทั้งคันเลยสวยๆเบาะหนังสีเบจแบบนี้ นะครับงดงามเลยนะเบาะแน่นๆเบาะสวยๆใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับใครได้ไปคันนี้โชคดีนะฮะยังไม่ติดจองนะครับรีบนะ วันที่ 18 วันนี้ผมถ่ายคลิปผมให้ดู สำเนาเล่มกันนิดนึง นี่นะครับสำเนาเล่มนะฮะเป็นรถของบริษัทนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับให้ดูแล้วนะฮะ ขอสงวนไว้นิดนึงนะไปไวนิดนึงใครอยากกอดูก็ไป stop กันดูนะครับรถหน่วยงานมือเดียวนะครับเบาะหนังเรียบร้อย 1.5e ภายในเป็นสีเบจคันนี้นะฮะ ตามเหลี่ยมตามสันโอ้โหกระดูกงูแกะยากด้วยนะยังแน่นๆยังฟิตอยู่เลย นะครับนี่ เม็ดอาร์คสวยๆเรียงตัวขึ้นมาเลยนะครับรถเพชรยนต์ทุกคันเนี่ยผมแจ้งไว้ตลอดทุกคลิปแล้วผมแกะให้ดูแทบทุกคันที่ผมรีวิวนะฮะเดิมๆทุกจุดนะครับเนี่ยเดิมๆทุกจุดนะฮะกดติดตามไว้เลยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะฮะกดติดตามไว้นะครับช่องผมนะช่องนี้นะฮะบิววีออสมือ2นะครับจะนำหาแต่รถ Vios หรือนะฮะนานๆทีจะเอายาริสมาผสมลงให้ด้วยนะเพราะมันเป็นรถ segment เดียวกันนะฮะจะพา Vios กับยาริสหลักๆนะครับจะเป็น สารานุกรมนะครับจะเป็นสารานุกรมของ Toyota Vios ของบริษัทเพชรยนต์เลยผมจะหามาอัปเดตให้ครบทุกวันนะฮะคันไหนที่มาใหม่รับประกันว่าพี่ๆที่ติดตามช่องผมไว้นะฮะทันแน่นอนสำหรับตัว Vios ทุกคันทุกรุ่นในบริษัทเพชรยนต์นะครับเน้นย้ำไว้เลยนะกดติดตามไว้นะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายเดิมๆนะฮะเดิมแท้โรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรโคมใสและสวยนะครับด้านท้ายเนี่ยในกันชนท้ายเนี่ยติดมา เซ็นเซอร์ถอยนะครับติดมาให้แล้ว2จุดนี่ เซ็นเซอร์ถอย2จุดแหมลิ้นจะพันกันตลอดเลยขออภัยพี่ๆด้วยนะฮะเซ็นเซอร์ถอยติดมาให้แล้ว2จุดนะครับไม่ต้องไปติดเองนะครับ2ตัวร่วมๆ 2,000 นะฮะไม่ต้องไปเสียเงินฟรีๆนะครับตรงนี้ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวVios คันนี้นะครับ งดงามนะครับโลโก้ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนเลขทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านท้ายนะฮะ ฝาท้ายนะครับ Vios เนี่ยจะยังไม่สามารถเปิดรีโมทได้เนาะเขาเป็นรถB segment นะครับเป็นรถขนาดเล็กนะครับเป็นรถขนาดเล็กนะฮะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากสำหรับตัวซีดานคันนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับฝาท้ายเดิมแท้ 100% เคาะแค่นี้ก็ดังแล้ว นะเนี่ยนิ้วเดียวเลยนะครับเหลี่ยมสันเนี่ยเล็บจิกเข้านะครับ ซีลนะครับ ผมจิกให้ดูทั้งเส้นเลยซีลเดิมๆทั้งเส้นนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมแท้ 100% นี่ นะครับตรงนี้ดูด้านหลังการโครงสร้างนะฮะคานด้านหลังนะครับคานเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะออกมานะครับเดิมๆทุกจุดนะครับสบายใจได้นะซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยผมมีให้ครบนะฮะแต่เนื่องจากรถคันนี้ยังอยู่การปรับสภาพนะก็เลยยังไม่ได้เอามาทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับดูซีลด้านหลังกันดีกว่า นะครับโครงสร้างด้านหลังรอยซีลต่างๆนะครับเหมือนเดิมนะครับแผ่นเหล็กที่เชื่อมไว้เหมือนเดิมนะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะเม็ดอาร์คต่างๆคงสภาพเดิมนะฮะตัวหนังสือนะครับ 1R ยังอยู่ครบถ้วนหมด นะฮะนี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับคงคมเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้โอเคนะฮะด้านหลังด้านท้ายเนี่ยมาดูกันนะฮะไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุอะไรนะครับซีลก็เป็นซีลเดิมแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนะครับนี่ทางมะพร้าวสวยๆเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างเดิมแท้ 100% นะครับสำหรับ Vios 1.5e คันนี้นะครับพี่ๆที่กำลังหาอยู่นะอยู่ในงบนะผ่อนแบบไม่แพงนะผ่อนแบบราคาประหยัดประหยัดนะครับผ่อนอยู่ 6,500 บาทเดี๋ยวขอปิดอีกทีนึง ผ่อนอยู่แค่ 6,500 บาทเท่านั้นคันนี้แบบฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อน 6,500 นะไฟเบรกดวงที่3นะครับฟิล์มติดมาให้แล้วเป็นลามิน่ากระจกด้านหลังเดิมแท้พร้อมกับไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะฮะคันนี้จบแน่นอนสำหรับการใช้งานในเมืองนะฮะหรือจะขับออกต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันเครื่องยนต์ 1.5 นะฮะ ประหยัดน้ำมัน1แล้วนะฮะในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ยคัน Vios เนี่ย แรงต้นดีมากนะแรงปลายก็ ถือว่าทำได้ดีนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับไม่ได้แย่นะวิ่งออกต่างจังหวัดวิ่งร้อยกว่าร้อยกว่าก็สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการใช้งานตัวรถ Vios คันนี้นะครับมาดูที่ภายในกันต่อเลยนะครับแผงประตูนะครับด้านนี้ก่อนแผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเป็น hard นะเป็น hard นะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับด้านล่างก็เหมือนกันนะครับแต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็น soft นิดนึงนะจะเป็น soft touch ออกเป็นแนวแบบ มันไม่กึ่งหนังนะ มันไม่กึ่งหนังเท่าไหร่นะครับนี่ ก็สวยๆ <coughs> เจ็บคอนิดนึงขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับกระจกนะครับปรับขึ้นลงไฟฟ้าทั้งหมดเลยออโต้ด้านขวาได้นะครับระบบ central lock มีมาให้เรียบร้อยนะฮะกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้านี่มี VSC มาให้ด้วยนะครับการลื่นการถลายนะครับเบรก ABS นะฮะดิสหน้าหลังดำแล้วก็มี VSC มาให้นะฮะการลื่นการถลายเนี่ยได้ใช้งานแน่นอนนะสำหรับการลื่นการถลายนะครับใครอยากลองใครอยาก drift ก็กดปิดนะครับได้ drift สมใจแน่นอนนะฮะเวลารถลื่นๆฝนตกๆนะถ้าไปกดปิดขึ้นมาล่ะได้ drift แน่นอนนะครับใครอยาก drift ก็ลองดูได้นะฮะสำหรับใครที่อยากปลอดภัยก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังตามที่ผมแจ้งไปยังเป็นปรับมืออยู่สำหรับ Vios 1.5 นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเดิมหมดเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับสติกเกอร์ลมยางติดอยู่ครบถ้วนนะครับนี่ นะฮะเดี๋ยวขึ้นไปบนรถกันนะไปดูออปชันว่ามีอะไรบ้างในตัวรถนะฮะ 1.5e Vios นะครับเดิมๆของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมามากมายนะครับสำหรับตัวรถนะฮะ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับกุญแจจะได้เป็นกุญแจรีโมทดอกไขแบบนี้นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเห็นไหมฮะกดทีเดียวเลยนี่ดูเลขไมล์นะครับ 109,964 กิโลเมตรนะครับไมล์ถือว่าไม่น้อยนะครับถือว่าไม่น้อยพอสมควรเลยนะสำหรับ Vios ไมล์แค่แสนต้นปี 18 นะฮะใบสคบผมเอาให้ดูนะครับราคานะครับ 389,000 บาทผ่อนอยู่ 6,500 ตามที่ผมคำนวณให้เลยไม่ต้องห่วงว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แค่นี้เท่านั้นนะครับผ่อนไม่เกินนี้แน่นอนสำหรับใครที่ได้ดอกเบี้ย 2.99 นะครับทักมาได้เลยนะฮะสำหรับเครื่องเสียงนะครับมาดูกันเครื่องเสียงเนี่ยยังเป็น CD นะฮะใส่ CD ได้ FM AM อะไรได้หมดเลยนะครับ USB มีให้ใส่ตรงนี้ AUX นะฮะรู AUX นะครับใส่ AUX ได้นะฮะแต่ยังไม่สามารถบลูทูธได้นะสำหรับเครื่องเสียงนะฮะตรงนี้ก็เป็นข้อด้อยของVios เขานะครับจะมีเฉพาะตัวท็อปนะฮะอย่างพวกตัว G ตัว Mid นะฮะที่สามารถบลูทูธได้นะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวกลางนะฮะยังไม่สามารถบลูทูธได้นะครับตรงนี้ก็ต้อง ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะสำหรับ เขาก็กักมาหน่อยนะ Vios ตามสไตล์เขาตามสไตล์ Toyota นะครับแอร์นะฮะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับได้4ระดับนะครับ เกียร์ออโต้ CVT นะครับฐานเกียร์เป็น Gloss Black แบบนี้นะครับสวยๆงามๆสีดำเงานะครับเป็นเกียร์ CVT แบบขั้นบันได นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะคอนโซลต่างๆคงสภาพเดิมนะฮะไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะสภาพรถสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครชอบนะฮะติดต่อมาได้เลย 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับด้านหลังอย่างที่ผมแจ้งไปเบาะเนี่ยถอดไปปรับสปาอยู่แต่เราจะได้เห็นในเรื่องของโครงสร้างของตัวรถนะครับชัดๆว่ามีอะไรบ้างเนี่ยรอยซีลต่างๆของตัวรถเห็นไหมฮะ รอยซีลที่มันเชื่อมกันมาเนี่ยเดิมๆเลยหัวน็อตใหม่กลิ้งเลยแบบนี้นะครับไม่มีสนิมเคลอะเกลื่อนอะไรให้เห็น นะฮะเราถอดสปาจริงๆแล้วคู่หน้ามันก็ถอดไปแล้วนะอันนี้เขาเอามาใส่ก่อนนะครับเราต้องถอดทำความสะอาดดูดฝุ่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะสปาตัวรถนะครับเราต้องเนียนกลิกทุกจุดนะสำหรับ รถของเพชรยนต์ทุกคัน นะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะใครที่กำลังหา Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเครื่องยนต์สตาร์ทชึ่งติดเดิมๆแท้ๆแบบนี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหน้า Vios คันนี้ โครงสร้างเป็นยังไงนะครับหัวนน็อตเนี่ย ตามกงตามแก้มอะไรมีขยับอะไรตรงไหนมาไหมเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับผมนะฮะผมจับมารีวิวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูก่อนเลยผมดูพร้อมๆพี่ๆเนี่ยแหละนะครับใครสนใจรีบโทรมาตามที่เบอร์ตามที่ผมแจ้งเบอร์ให้ไว้นะ 0855366287 นะครับโอเคไปดูกันต่อเลยฮะ โอเคครับพี่ๆฮะมาดูกันต่อเลยในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ฝาขาวแล้ว เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ4สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ E85 ได้แล้วนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่ประหยัดพลังงานและทนมากสำหรับ Toyota นะฮะขึ้นชื่อเลยสำหรับเครื่องยนต์ Duo นะครับมาดูต่อนะที่เบ้าโช้คก่อนเลยเริ่มต้นนะเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเนี่ยสติกเกอร์มอกติดไว้ครบถ้วนหมดเลยนะฮะตามสเปคเขานะฮะสติกเกอร์มอกตัว Vios เนี่ยจะอยู่ที่เบ้าโช้คฝั่งขวานะครับแล้วก็เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆตะเข็บไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะออกมานะครับ เบ้าโช้คเนี่ยเป็นส่วนที่เปลี่ยนกันไม่ได้นะดูหลักๆเลยของรถยนต์เนี่ยควรดูเบ้าโช้คก่อนเลย นะครับ จะต้องไม่คดไม่งอไม่มีบุกไม่มีบุ๋มอะไรนะเบ้าโช้คต้องแบบนี้นะครับไอ้พวกคานด้านหน้าเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับแจ้งกันไปตามตรงมันสามารถเปลี่ยนกันได้นะฮะแต่คันนี้นะ part เดิมอะไหล่เดิมโรงงานนะครับหัวน็อตตัวในเนี่ยไล่มาเลยไม่เคยแกะ นะฮะรูกลมๆคมๆไล่มาทุกจุดเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆหัวน็อตแก้มเนี่ยไม่เคยขยับเลยเห็นไหมฮะหัวน็อตแก้มเดิมๆสีเนี่ยลูบไปรู้เลยว่าไม่เป็นเปลือกส้มนะครับสีเดิมๆตัวแก้ม นะครับหัวน็อตเดิมทุกจุดเลยเนี่ย ไฟนะไฟหน้าเดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวหาโลโก้ก่อนนี่ไฟหน้านะครับเดิมแท้นะครับไทยโคอิโตะนะครับคานด้านขวาเนี่ยเดิมเลยมาแบบนี้เลยไม่คดไม่งอนะสภาพห้องเครื่องก็สวยๆนะครับแต้ม mark โรงงานอะไรต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะฮะเนี่ยสีแต้ม mark โรงงานมีให้เห็นหมดเลย นะฮะ ห้องเครื่องก็ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมอะไรออกมาให้เห็นเลยนะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเดิมๆแบบนี้เลยเสียงเครื่องยนต์เดิมแบบนี้นะครับสำหรับ Vios เครื่องยนต์ 1.5 ถือว่านิ่งพอสมควรเลยคันนี้ไมล์ 109,000 นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับเป็นรถหน่วยงานเขาต้องเข้าศูนย์เช็คระยะอยู่แล้วนะครับเดิมๆทุกจุดหัวน็อตเดิมหัวน็อตแก้ม หัวน็อตแก้มเดิมนะครับไฟหน้าแท้ไทโคอิโตะทั้งสองข้าง นะครับเดิมแท้หมดเลยเบ้าโช้คเดิมๆเหมือนกัน นะครับไล่ขึ้นมาที่หัวน็อตฝากระโปรงนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงมาไม่เคยขยับนะเหลี่ยมสันเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะฮะซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้า นะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าด้านบนก็เหมือนกัน เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับฝากระโปรงเดิมๆตาปั๊มโตโยต้านะครับติดอยู่ครบถ้วน นี่ตาปั๊มโตโยต้าหัวน็อตเดิม นะครับสวยๆนะฮะสำหรับตัว Vios 1.5e คันนี้นะครับปี 2018 พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะ Vios ไว้ใช้งานหารถราคาประหยัดประหยัดเนี่ยผ่อนถูกๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้เป็นหนึ่งคันที่เป็นทางเลือกนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับผ่อนอยู่ 6,500 บาทเท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 นะครับตลอดอายุสัญญา 7 ปีนะฮะพิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยมันได้ประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปีด้วยนะประกันเครื่องเกียร์ของศูนย์โตโยต้าเลยใช้ได้ทั่วประเทศไทยนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครสนใจรีบติดต่อรีบโทรมานะครับวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ 18 นะฮะ 18 กรกฎาคมยังมีเวลาอีก 10 กว่าวันที่จะเอาดอกเบี้ยพิเศษนี้นะฮะ ไม่งั้นไปผ่อนแพงกว่านี้อีกนะ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่านะ ถ้าพลาดตรงนี้ไปนะฮะ จะได้ save เงินประหยัดประหยัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ